สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำหมูสามชั้นผัดกะปิกันนะครับ ผัดแบบสไตล์เกือบจะเป็นเชฟกันนะครับ เครื่องก็มีไม่เยอะครับประมาณนี้ครับ เรามาหั่นเครื่องกันเลยครับ หอมซอยหนาๆก็ได้นะครับผม แต่ตะไคร้เนี่ยผมจะซอยให้ละเอียดเลยครับ เราจะได้เคี้ยวง่ายๆครับ ส่วนหมูสามชั้นนะครับ ผมจะนำหนังของเขาออกนะครับ หรือถ้าใครชอบแบบติดหนังก็ได้นะครับผม ตามชอบเลยครับ หั่นก็ชิ้นพอดีคำนะครับ หรือว่าใครจะชอบบางชอบหนาก็หั่นได้ตามชอบเลยนะครับ กระเทียมใครจะตำก็ได้ครับ ผมใช้ ทุบเอาครับ ง่ายๆ ส่วนกะปินะครับผมแนะนำให้ผสมน้ำไว้ก่อนครับ แล้วคนให้เป็นเนื้อเดียวกันเวลาผัดมันจะได้ไม่แยกตัวครับ ผัดง่ายครับแบบนี้ เวลาผัดผมจะใส่หมูสามชั้นลงไปก่อนนะครับผม ใส่น้ำมันไปแค่นิดเดียวครับ เพราะผมจะเอาน้ำมันจาก ตัวมันหมูครับ พอน้ำมันในตัวหมูเริ่มออกมาผมก็จะใส่กระเทียมเลยครับ ผัดไปสักพักให้หอมนะครับ จากนั้นก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงที่เราหั่นไว้ได้เลยครับ ผัดไปสักพักก็เติมน้ำนะครับผม จากนั้นก็เติมกะปิที่เราผสมน้ำไว้ได้เลยครับ ถ้าเราผสมน้ำไว้กับกะปิเราจะผัดง่ายครับ ไม่ต้องมานั่งยีเขาให้เขาแตกตัว กะปิใส่ตามชอบได้เลยนะครับ ผมจะใส่ไม่มากครับ แต่ผมจะปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะครับ ผมอยากได้ความหอมจากน้ำปลาครับ ถ้ารู้สึกว่าเขาแห้งไปเงี้ยเราก็เติมน้ำเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับผม ให้เขามีซอสนิดนึงครับ ผัดไปอีกสักพักผมก็จะใส่พริกขี้หนูสดครับ ลูกโดดนั่นเองครับ ใส่เข้าไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม เป็นไงครับ น่าทานไหมครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับผม ผมก็จะแต่งหน้าด้วยพริกลูกโดดครับ แล้วก็พอดีในตู้เย็นมีสตอครับ ผมก็เลยเอามาใส่ด้วย อร่อยเหมือนกันครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย